สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะมาบอกว่าปลูกบอนสีที่เป็นมงคล สำหรับสายมูนะคะคนที่ชอบนะคะปลูกและเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนดีมากๆก็คือบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีกวนอิมนะคะอันนี้คือจากประสบการณ์ของกุหลาบแดงนะคะ ที่ปลูกมานะคะแล้วก็ ตั้งแต่ได้ต้นนี้มานะคะ ก็ รู้สึกดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆส่วนใครนะคะที่ ยังไม่เชื่อก็ เราปลูกแล้วเราดูแลให้เขาเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้ตลอดนะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึก อยู่เย็นเป็นสุขสบายดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกว่าจะเย็นอกเย็นใจไม่เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะสำหรับคนที่ปลูกแล้วก็ดูแลดีแล้วก็เป็นพุ่มสวยแบบนี้นะคะ อยากจะได้พุ่มแบบนี้แล้วเป็นมงคลนะคะปลูกบอนสีต้นใหญ่ๆ ปลูกกอใหญ่ๆแล้วเป็นพวงแบบนี้นะคะปลูกง่ายๆนะคะแล้วกุหลาบแดงก็จะพาไปดูว่าปลูกยังไงให้เขาสวยแบบนี้นะคะเนี่ยปลูกขึ้นมาแล้วก็โตเร็วเป็นพุ่มเป็นพวงทำให้คน ที่เรามาประดับบ้านเนี่ยแหละค่ะสวยขึ้นมีความสุขขึ้นใครผ่านไปผ่านมาเห็นก็คือมีความสุขกับต้นไม้ที่เป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกุหลาบแดงพาไปดูวิธีการปลูกของกุหลาบแดงว่าปลูกยังไงให้เขาสวยแบบนี้แล้วเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนนะคะไปกันเลยจ้า และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีกระถาง ใบหนึ่งนะคะแล้วก็มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับละเอียดแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วก็ดินที่เพื่อนๆหามาได้นะคะกุหลาบแดงก็หามาจาก ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะเอามาปลูกนะคะ แล้วนะคะสิ่งสำคัญก็คือถุงจะเป็นถุงสีดำก็ได้นะคะที่ใส่ต้นไม้นะคะหรือจะเป็นถุงอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ และนี่ค่ะเรามาเริ่มต้นตรงที่มะพร้าวสับของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับ ที่สั่งมานะคะ เพื่อไม่ให้ดินแน่นนะคะเราก็นำดินทั้งหมดนะคะที่เราขุดมานี่แหละค่ะนำมาผสมเข้าด้วยกันนะคะเนี่ยผสมกันแบบนี้เลย นะคะเพราะว่าดินบางที ที่เราเอามาเนี่ยมันจะแน่นนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ ผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กุหลาบแดงก็เทลงบอมไปเลยนะคะทีเดียวเลย มันจะขุดยากเพราะดินมันเปียกนะคะฝนตกนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูตอนที่ คลุกเสร็จเรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะ ให้ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ดินกับมะพร้าวสับเข้ากันนะคะ เมื่อดินกับมะพร้าวสับเข้ากันดีแล้วนะคะเพื่อนทีนี้เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะว่าปลูกยังไงให้เขาโตเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราผสมดินแบบนี้เสร็จเรียบร้อยสิ่งสำคัญที่จะต้องเติมอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือ สูตรสำเร็จที่กุหลาบแดงมีอยู่นะคะแล้วก็เราก็กำมาแบบนี้นะคะดินกระมังแบบนี้เราก็ใส่ลงประมาณเนี่ยค่ะ สัก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกะปริมาณเอานะคะเพื่อนไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าเข้ากันใหม่นะคะเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันเลยนะคะ เพราะว่าดินที่กุหลาบแดงเอามาเนี่ยคือเป็นดินที่ไม่มีมายาอะไรเลยนะคะดินข้างๆบ้านเนี่ยคือมันหมดปุ๋ยหมดอะไรไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีดินนะคะบางทีเราก็ ต้องเอานำมาปรับแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะพอเราสมไม่เข้ากันดีแล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนี่ค่ะ ทีนี้เรามาปลูกกันนะคะ วิธีการนะคะ ถ้าเราจะปลูกกับกระถางแบบนี้นะคะบางทีเวลาเรารดน้ำไปดินจะรั่วหมดกุหลาบแดงก็เลยใช้ถุงตัวนี้ละค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ถุงตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็แค่ให้มันขาดๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ให้ดินรั่วลงไปแค่นั้นเองนะคะเนี่ยค่ะ เราทำให้แบบนี้แล้วก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่ ทำให้แบบนี้นะคะและหลังจากนั้นเราก็เอาดินที่เรามีนี่แหละค่ะใส่ลงไป อันนี้คือทำแบบง่ายๆนะคะ เราก็เกี่ยวไว้ข้างๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดินจะไม่แน่นนะคะถ้าเราทำไว้แบบนี้บอนสีก็ จะเดินรากเดินดี มะพร้าวสับเพื่อนๆจะแช่ ก่อนก็ได้นะคะ หรือไม่แช่ก็ได้ค่ะเวลาเรารดน้ำเขาก็จะ นั่นไปเองนะคะเนี่ยค่ะพอเสร็จแล้วเราก็มาทำแบบนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ กุหลาบแดงก็จะปลูกต้นนี้ค่ะถอนมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพราะว่าหัวบอนนะคะบอนสีของกุหลาบแดงอ่ะถ้าเราไม่รื้อออกมานะคะหัวจะเน่าหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย หัวจะเน่านะคะแล้วพอเราเอาออกมาวางไว้เนี่ยเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ และทำให้บอนของเราเนี่ยสวยนะคะนี่คือเคล็ดลับ แล้วพอว่าเราต้องการที่จะเอามาลงกระถางให้มันสวยเราก็ทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็เพิ่มดินลงไปนะคะ เวลาเรารดน้ำเขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะ เนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้นะคะบอนสีจะออกมาสวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จ เดี๋ยวเรามาทำ วิธีการรดน้ำนะคะรดน้ำให้เขา แล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตแบบรวดเร็วกันค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเตรียมน้ำมาประมาณ1ลิตรถึง2ลิตรนะคะเราก็กะปริมาณเอานะคะเราปลูกบอนสีใหม่ๆแบบนี้นะคะเราก็ใช้ตัว M100 หรือเครื่องดื่มบำรุงชูกำลังชนิดไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ1ฝาต่อน้ำ1ลิตรนะคะ1ลิตรถึง2ลิตรนะคะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆตามด้วยชูรสนิดนึงนะคะ ชูรสนะคะเพื่อนเนี่ยเราก็ใส่ลงไปแค่ประมาณ นี่ค่ะใส่ลงไปประมาณ1ช้อนกาแฟนะคะอันนี้ใหญ่ไปกุหลาบแดงก็กะเอานะคะเนี่ย แล้วเราก็คนให้ละลายเข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเตรียมน้ำปลาร้ามาด้วยนะคะน้ำปลาร้านี่เราใส่ไม่เยอะนะคะแค่พอ นิดเดียวนะคะนิดเดียวนะคะแค่ประมาณครึ่งฝานะคะครึ่งฝา โอ้โหลงไปเยอะนะคะ แค่ครึ่งฝานะคะ ไม่ให้เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มนะคะครึ่งฝาให้แค่เขาได้รับไอกลิ่นนะคะนี่ค่ะแค่นี้เองนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ เขาสำลักนะคะเนี่ยเราใส่แค่นี้ เนี่ยค่ะ แค่ได้กลิ่นนะคะแค่เขาได้กลิ่นก็พอค่ะ พอเราคนเข้ากันแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเนี่ยคนให้ ชูรสละลายเอ็มร้อยละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการรดได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามารดกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เราก็จะรดแบบนี้เลยนะคะ รดลงไป แบบนี้ค่ะ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ย โตเร็วนะคะโตเร็วมาก รดได้อิ่มน้ำนะคะ กระถางของกุหลาบแดงจะรั่วไปนิดนึงนะคะ รั่วน้ำไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีกระมังรองไว้ก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็รดไว้แบบนี้ รดไปเลยให้อิ่มน้ำนะคะ นี่ค่ะ สำหรับต้นหนึ่งนะคะ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็โตเร็วมากๆนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆมีกระมังรองก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราก็วางในที่ร่มแบบนี้แล้วค่ะเพราะว่าบอนสีต้นนี้จะไม่ชอบแดดจัดนะคะเพราะว่าถ้าโดนแดดจัดใบเขาจะขอบไหม้แล้วก็เหลืองนะคะไม่สวยเทคนิคนะคะแล้วก็เราก็วางตรงที่ให้โดนแสงแดด ช่วงใดช่วงหนึ่งก็ได้นะคะแต่ให้ดีเป็นช่วงเช้านะคะเขาก็จะได้กินอาหารที่ จากแสงแดดด้วยนะคะทำให้เขาเจริญเติบโตเร็วนะคะเคล็ดลับก็คืออย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดนะคะพอว่าเราเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะสักประมาณ1เดือนนะคะเพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์เลยว่าเขาจะโตเร็วมากๆแล้วก็แตกกอไวมากเลยนะคะแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมให้ขาดน้ำเด็ดขาดนะคะพอเราทำไว้แบบนี้เสร็จนะคะพอว่าน้ำแห้งนะเพื่อนๆต้องคอยเติมน้ำนะคะน้ำก็คือน้ำเปล่าแล้วค่ะรุ่นต่อไปนะคะเราก็ลดได้ตลอดหรือเพื่อนๆจะกระมังแช่จะเป็นจานรองก็ได้นะคะอย่าให้ขาดน้ำนะคะ นี่แหละค่ะทำไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำไว้แล้วก็สวยมากๆนะคะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะเพื่อนๆถ้าเราทำไว้แบบนี้แล้วก็เอาไว้ในร่มนะคะสีก็จะสวยขาวแบบนี้เลยค่ะ สีจะสวยมากนะคะสีจะไม่เป็นสีเหลืองเป็นสนิมนะคะถ้าเราไว้กลางแดดใบเหลืองแล้วก็เป็นสนิมด้วยไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้บอนสีของเราเป็นมงคลนะคะขาวสวยขาวพรุ้ยพุ่มโตแบบนี้ก็ลองทำตามดูนะคะไม่ยากเลยนะคะทำแบบง่ายๆนะคะกุหลาบแดงก็ทำมาแต่ว่าเป็นบางช่วงนะคะช่วงหน้าแล้งเนี่ยอาจจะว่าขาดน้ำเขาอาจจะไม่สวยนะคะแต่ว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราไว้ ในร่มแล้วก็ให้โดนแดดช่วงเช้าเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้บอนสีเป็นมงคลพุ่มโตๆแบบนี้นะคะเสริม บ้านของเราได้ดียิ่งนักเลยนะคะเพื่อนลองทำกันดูนะคะง่ายๆบอนสีของเราสวยกุหลาบแดง ชอบมากค่ะเพราะว่า รู้สึกดีตั้งแต่ได้ต้นนี้มานะคะก็เลยนำมาแชร์สำหรับคนที่ชอบบอนสี ใครปลูกบอนสีชนิดไหนดียังไงก็สามารถ บอกกันได้นะคะ ก็กุหลาบแดงปลูกต้นนี้แล้วรู้สึกดีมาตลอดเลยนำมาแชร์เคล็ดลับนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆทุกการรับชมค่ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาด สิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ พุ่มใหญ่มากเลยนะคะ